สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรเชิญรับชมได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นเทคนิคการทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะ ผลลัพธ์เอาไว้ตรงกลาง คุณครูจะพูดเอานะลูกนะ ผลลัพธ์เอาไว้ตรงกลาง เศษเอาไว้ข้างบน ส่วนเท่าเดิมนะคะ เราจะทำเป็นจำนวนคละแน่นอนจะต้องมีสามจำนวนอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ มีตรงกลางใช่ไหมคะ มีข้างบนที่ครูชอบเรียกนะคะ มีข้างล่าง ผลลัพธ์เอาไว้ตรงกลาง เศษเอาไว้ข้างบนส่วนเท่าเดิมนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่หนึ่งเอาแปดส่วนสามนะคะแปดส่วนสามเป็นเศษเกิน เราต้องการทำเป็นจำนวนคละ วิธีการคือเอาแปดไปหารสามนะคะ อันนี้ในกรณีที่นักเรียนถนัดแบบหารยาว แปดอยู่ข้างใน สามอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะนักเรียน สาม สอง เป็นหกใช่ไหมคะ ลบลงมาเศษสองใช่ไหมคะ อันนี้คือได้สองเศษสองใครถนัดหารยาวให้นักเรียนหารลองหารยาวค่อยมาเขียนนะคะแปดหารสามปรากฏว่าได้ผลลัพธ์สองเศษสองนะคะ ตัวนี้ข้างบนหรือตรงนี้ได้สองคือผลลัพธ์นะคะ เวลานำไปเขียนก็จะได้สองเอาไว้ตรงกลางคือสองข้างหน้าคือผลลัพธ์นะคะ เศษเศษในที่นี้ก็คือสองใช่ไหมคะ เอาไว้ข้างบนส่วนเท่าเดิม ส่วนเท่าเดิมมาจากไหนคะคุณครูดูโจทย์แปดส่วนสามเห็นไหมลูก ส่วนมันเป็นสามส่วนคือสามเหมือนเดิม เสร็จแล้วลูกนี่คือคำตอบนะคะเอาข้อสองลองข้อสอง ข้อสองจำนวนหนึ่ง ร้อยส่วนด้วย เก้าอ้าวสมมุติถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องเอาหนึ่งร้อยมาหารด้วยเก้าได้เท่าไหร่ ใครที่จะหัดหารยาวเอาดูคุณครูตรงนี้นะคะ หารด้วยเก้า เก้า หนึ่งเป็นเก้านะคะสิบลบเก้าเหลือหนึ่งชักศูนย์ใช่ไหมคะเก้าอะไรเอ่ยเป็นสิบ เก้า หนึ่งเป็นเก้าลบลงมาเศษหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นได้ผลลัพธ์คือสิบเอ็ดเศษคืออะไรลูกเศษคือหนึ่งเหมือนที่คุณครูตั้งหารให้ดูใครถนัดหารยาวใช่ไหมคะ เวลาจะมาตอบ ข้อนี้ครูลืมเขียนตอบเอาตอบ ตอบเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ผลลัพธ์คือสิบเอ็ดเอาไว้ตรงกลาง เศษเอาไว้ข้างบนเศษหนึ่งส่วนเหมือนเดิมคือเอามาจากโจทย์ส่วนข้างล่างคือเก้าก็คือเก้าเหมือนเดิมแบบนี้นะคะอ้าวตัวอย่างต่อไปคุณครูขอยกตัวอย่างสักประมาณสามข้อนะคะ ข้อสาม เช่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนห้าแบบนี้นะคะ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหารด้วยห้าแล้วได้เท่าไหร่อ้าวหารยาวอีกสักครั้ง ห้า ห้าอะไรเอ่ยเป็นสิบสอง ห้าสองเป็นสิบ ลบลงมาเหลือสอง ชักหนึ่งใช่ไหมคะ ห้าอะไรเป็นยี่สิบเอ็ด เอาใกล้เคียง ห้าสี่ยี่สิบ ลบลงมาเหลือหนึ่ง เอาเศษหนึ่ง แสดงว่าได้ผลลัพธ์ยี่สิบสี่ เศษเท่าไหร่เอ่ย เศษหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลานำไปต่อไปเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ผลลัพธ์เอาไว้ตรงกลาง ผลลัพธ์คือยี่สิบสี่ เศษเอาไว้ข้างบน เศษคือหนึ่ง ส่วนเหมือนเดิม โจทย์ของเราส่วนคือห้า ส่วนก็เหมือนเดิมคือห้า ง่ายใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคุณครูจะให้แบบฝึกหัดนักเรียนไปลองทำนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะลูกนักเรียนสู้ๆนะคะ